ต่อจากเมื่อกี้นะครับคลิป นี้เป็นคลิปที่สอง คลิปที่แล้วได้พูดถึงด้ามไม้นะครับ ต่อมาก็ จะพูดถึงด้ามเหล็กนะครับ ด้ามเหล็กนี่จะใช้กันพวกต่างจังหวัดนะครับ สันมีดจะตรง คลองมีดจะแคบครับ นิยมใช้กันมากแถวภาคอีสาน ส่วนด้ามนี่ก็จะเป็น ด้ามสั้นด้ามยาวแล้วแต่ความถนัดนะครับ ต่อไปก็จะเป็นมีดตีนะครับเนี่ย มีดตีขนาดเล็ก มีดตีขนาดใหญ่นะครับเนี่ย รวมไปถึงแมคโครนะครับ บางแห่งก็เรียกหัวขวาน บางแห่งก็เรียกแมคโคร นะครับ ท่านใดสนใจติดต่อได้นะครับ ที่ร้านตีเหล็กรวมศิลป์เบอร์โทรศัพท์ 075-338-277 นะครับ หรือ ที่ www.teelekroumsil.com นะครับ หรือว่าใน Facebook ก็ได้นะครับ พิมพ์คำว่ามีดกรีดยาง ร้านตีเหล็กรวมศิลป์นะครับ หรือค้นหาใน Google มีดกรีดยางลุงดีนะครับ เดี๋ยวครั้งต่อไป จะถ่ายลงมาให้ดูอีกนะครับ คลิปนี้ขอขอบคุณมากครับ